จ้าทั้งหมด เราไปประมาณสามชั่วโมงนะ ก็เลาะข้างทางไปเรื่อยๆมาต่อเลย กำลังขึ้นเลยจ้ะ เอาดอกใกล้ๆที่มัน โตบ้างแล้วเนาะนี่จ้ะ มีอีกไหม เอาอ่ะนะเนี่ยดอกเนี้ยเอา นี่จ้ะ โอ้นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้า ดอกนี้กำลังกินเลย นี่จ้ะคน กล้องไว้หน่อยนะ จะหกโมงเย็นแล้ว <laughs> นี่จ้า ขอดอกนี้หน่อย อืม มีอีกมีอีกมีอีก มีอีกไหม นี่จ้า อืม ใช่จ้ะเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้า โอ้ยนี่ทุกคนจะกลับบ้านแล้วนะ เลยไม่ได้กลับเลย นี่จ้ะ เราจะไม่ได้กลับบ้านตอนนี้นะ จักรยานก็จอดไว้ไม่ได้ ไม่ได้ล็อกกุญแจเลยนะ เพื่อนโอ้ย หลายดอกอะ่ะ นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ นี่ โอ้ย <laughs> รีบมากดูดิคอหักเลย เพื่อนๆเรารีบมากคอหักเลย นี่ อืม เพื่อนดูเราต้องเอาเสื้อห่อเลย คิดว่าเห็นแค่สองดอก <sighs> คิดว่าเห็นเห็ดแค่สองดอก ดูดิ อือจริงเลย มาจ้ะ จับโทรศัพท์ดีๆสิเธอ นี่ดอกหนึ่งต้องเอาไป นี่จ้ะ เพื่อนดูนะ เราจะต้องหอบใส่เสื้อ ไป ไม่งั้นเดี๋ยวเขาหักหมด เอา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 เห็นไหมนะเห็ดนะ ถ่ายอะไรเนี่ย นี่ <laughs> เดี๋ยวไปซักเอาเสื้อเนี่ย <laughs> เพื่อนดู ตรงนี้มันไม่เคยขึ้นอ่ะ เราเห็นแค่สองดอก เราก็เลยเดินเข้ามา ไปโชคดีแล้วเรา เข้าแวะเข้ามาดูสองดอกเองนะ เยอะมากเลยจ้ะ กลับละกลับละจะหกโมงแล้วจ้า เพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหมดนี้ก็ร้อยสิบเอ็ดดอกไม่รวมเห็ดเหลืองนะคะ เราไม่รวม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยจ้ารอบนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็เลือกเลือกเอาที่แบบตะมุตะมิมาแล้วจ้ะ บานๆเขาก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วจ้าเพราะว่าคนเก็บเยอะจ้ามันเป็นป่าข้างทางที่ชุมชนเข้าไปเก็บกันจ้า เราดีใจมากเลย ประมาณสามชั่วโมงจ้ะ เราก็เลาะเลาะเลาะของเราไปจ้ะ นี่ ดอกกำลังกินทั้งนั้นเลยจ้ะ เพื่อนเราพามาดูนก เราว่านกสวยมากเลยอะ เราจะถ่ายรูปนกที่นอนอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนดูนะ สวยมากเลย ถ่ายก่อนตรงนี้ นกยืนตากแดดอะ